สวัสดีค่ะแม่ๆสอบเข้าอนุบาลสาธิตมรามหรือมราม1แม่ๆบ้านไหนที่เตรียมตัวให้ลูกสอบเข้าที่นี่กด save คลิปนี้ไว้เลยนะคะอนุบาลสาธิตมรามหรือมราม1เนี่ยไทม์ไลน์ปกติอ้างอิงจากปีล่าสุดนะคะ อีกไม่กี่เดือนก็จะเปิดรับสมัครแล้วค่ะ ก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือปลายปีนี้เองค่ะ ซึ่งจะรับลูกๆที่มีอายุระหว่าง 3-4 ขวบเท่านั้นค่ะ หรือลูกๆที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 65 จนถึง 31 มิถุนายน 66 จากปีล่าสุดเนี่ยรับจำนวนทั้งหมด 100 คนค่ะ แบ่งเป็นภาคปกติเนี่ย 50 แล้วก็ภาค EP หรือภาคภาษาอังกฤษอีก 50 ค่ะจำนวนบุคคลภายนอกเนี่ย 80 ใน 100 คนเลยนะคะ สมัครพฤศจิวันสอบจริงช่วงมกราค่ะ แล้วเด็กๆจะสอบอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือจะมีการวัดความพร้อมของตัวเด็กเองค่ะ และมีการสัมภาษณ์ผู้ปกครอง ถ้าบ้านไหนมีทั้งคุณพ่อคุณแม่จะสัมภาษณ์ทั้งสองท่านเลยนะคะ แอบบอกบรรยากาศวันจริงนะคะ จะสัมภาษณ์คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุยกับลูกด้วยค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ จะพาลูกๆของเราเนี่ยแยกไปโดยลำพังค่ะ กับคุณครูและกรรมการเพื่อวัดความพร้อมของลูกเรา แล้วกรรมการจะสัมภาษณ์เรายังไงบ้าง หรือจะทดสอบลูกเรายังไงบ้าง ทั้งหมดรวมอยู่ในเซตนี้แล้วค่ะ เพราะจากที่ J Kids ได้รวบรวมข้อมูลมานะคะ สาธิตมรามหรือมราม1เนี่ยถือว่ามีการแข่งขันในระดับชั้นการสอบเข้าอนุบาลเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับสูงเลยทีเดียว แต่ถึงจะแข่งขันสูงหรือว่ารับแค่เพียง100 คนเนี่ยแต่คุณพ่อคุณแม่รู้ไหม รับบุคคลภายนอกมากถึง 80 คนเลยนะ และจากเคสที่สอบติดปีล่าสุดของเรานะคะ ก็คือเคสของคุณแม่ตาลกับน้องดนตรีค่ะ ซึ่งทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต่างก็เป็นคนทำงานทั้งคู่เลยค่ะ ก็เลยจะมีเวลาให้น้องแค่ตอนเย็นเท่านั้น ก็เลยซื้อแบบฝึกหัดตัวนี้ไปลองให้น้องเล่นดู ในเซตเราจะมีทั้งหมด 4 เล่มใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่จะสามารถดูได้ว่าเอ๊ะแนวข้อสอบที่เป็นสอบเข้าในเวอนุบาลสาธิตที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดเนี่ยน้องๆจะเจอเรื่องอะไรบ้าง ลูกๆเราจะเจอเรื่องอะไรบ้าง และที่สำคัญค่ะ ไม่ได้มีแค่ตรงนั้นค่ะ เราจะมีนี่ด้วยค่ะ ทริคแนะนำว่าเอ๊ะสิ่งนี้เล่นยังไง เอ๊ะบล็อกไม้เนี่ยลูกๆเราควรจะต่อยังไง เอ๊ะปั้นแป้งโดเนี่ยจุดไหนที่จะทำให้เราได้คะแนน และแอบบอกอีกนิดนึงนะคะ ในเซตเนี่ยจะมี checklist ค่ะ และคำถามสำหรับผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะว่า เอ๊ะ ในวันสอบจริงเนี่ยโอกาสที่จะถูกสัมภาษณ์มีเรื่องอะไรบ้าง และแนวทางคำตอบจากรีวิวเคสหลาย ๆ บ้านที่สอบติดค่ะ ยิ่งใกล้วันยิ่งวันยิ่งตื่นเต้น ในเซตเนี่ยจะมีทริคลดการตื่นสนามสอบให้ทั้งลูกและก็คุณพ่อคุณแม่ด้วย ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งคุ้นเร็วค่ะ คุ้นชินไวยากแค่ไหนลูกๆเราทำได้แน่นอน ไม่ลองไม่รู้นะคะคุณแม่ ขอให้โชคดีค่ะ